สวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับกับเช้าสายๆของบ่ายวันเสาร์ที่ 9 เดือนมิถุนายนพุทธศักราช 2556 นะครับ
ประกาศนะครับไปยังเวรล้างจานนะครับ วันนี้เป็นเวรของ
คือ
สีชมพูนะครับตอนกลางวันนะครับ
สืบเนื่องจากเมื่อคืนนะครับเรามีเหตุการณ์เสียงประหลาดนะครับไม่ทราบต้นเหตุของที่มานะครับ
เป็นสีชมพูนะครับ
ซึ่งเราจะไปตามหาเสียงนะครับซึ่งถ้าเราหาต้นตอของเสียงแล้ว ถ้าเราเจอต้นตอของเสียงเราจะไปเต้นฮาเลมเช็คใส่เสียงนั้นนะครับ เราไปชมกันเลยนะครับว่าต้นตอของเสียงมาจากที่ใดกับช่วง ตามล่าหาเสียงนะครับผม ซึ่งวันนี้เราจะหาต้นกำเนิดของเสียง
ที่ทุกคนร่ำลือกัน
หาเสียงที่ทุกคนล่ำลือกันนะครับเสียงที่ว่า
คือเสียง
คือเสียงกลนนะครับคือเสียงกลนนะครับมัน
อะไรตามไปดูเลยครับ
มาจากไหนนะครับ
เฮ้ยมาเลยให้บ้าน
เราตามมาดูกันนะครับว่า
อย่าให้มันตื่นเลยนะ
เสียงที่ว่านี้ มันเป็นเสียงของผลไม้ จริงหรือไม่นะครับ
เบิ้ลเลย
เอาละนะครับเราก็ได้รู้อย่างโจ่งแจ้งแล้วนะครับว่า แหล่งกำเนิดของเสียงมันมาจากที่ไหนบ้างนะครับซึ่ง ในลำดับต่อไปนะครับเราจะไปเต้นฮาเลมเช็คนะครับ ใส่จังหวะเสียงเครื่องของโรงสีนะครับ
Con los terroristas.
And do the Harlem Shake.
Con los terroristas.